สวัสดีครับคุณผู้ชมอันนี้ก็เป็นคลิปที่ 2 ของ จังหวัดนราธิวาสนะครับ วันนี้ผมก็จะเดินทางไปที่อำเภอแว้ง อำเภอสุขิรินทร์จังหวัดนราธิวาสนะครับ เราเริ่มต้นจากอ่าวมะนาวแล้วก็ขับรถมาเรื่อยๆนะผ่านด่านผ่าน ทหารพรานผ่านทหารบก ผ่านหลายหน่วยงานมากนะครับนะ กว่าจะถึงอำเภอแว้ง ตรงนี้ก็ยังอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสนะครับ ยังไม่ได้ออกจากอำเภอเมือง ทีนะครับคุณผู้ชม วันนี้เราก็เจอกับกลุ่มพี่บิ๊กไบค์ด้วยนะกลุ่มสายซิ่ง นะครับกลุ่มสายซิ่งประจำจังหวัดนราธิวาสนะครับนะนักเดินทางนะครับนะ เรากับเขาก็เดินทางแบบเดียวกัน แต่ว่าผมเลือกจะเดินทางล่าน้ำตกลับๆอย่างเดียวนะครับ อันนี้เราก็ผ่านด่านจุดแรกนะครับ ด่านจุดนี้ก็ไม่ค่อยมีทหารนะครับนะ บางจุดก็มีทหารเยอะ บางจุดก็ไม่มีอะไรเลยนะ ขับมาเรื่อยๆบ้านพี่น้องมุสลิมบ้านพี่น้องคนไทยก็จะอยู่กันแบบนี้นะ อยู่กันแบบสอบ รักสันติภาพนะครับ เวลาใครเดินทางมา3จังหวัดชายแดนภาคใต้อย่าได้กลัวนะ อย่าได้คิดมากนะ เดินทางแบบสบายๆมาได้เลยนะ เพราะว่า คน3จังหวัดเขาใจดีนะ เขาใจดีมากๆนะครับ คนบางคนไม่รู้กล่าวหาคน3จังหวัด เป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้ คุณอย่าเพิ่งตัดสิน ใจแทนพวกเขาเลย คุณต้องเดินทางมาด้วย ตัวคุณเอง มาดูว่า บ้านเขาเป็นอย่างไร เมืองเขาเป็นอย่างไร เราสามารถมาดูกันได้เลย โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่บนถนนเส้นนี้นะ 22 กิโลซึ่งไม่มีบ้านคนเลย ตอนแรกเราก็คิดมาก แต่ขับไปสักพักก็คิดมากเหมือนเดิม เพราะว่ามันไม่มีบ้านคนเลย 20 กิโลขึ้น ไม่มีบ้านคนเลย บรรยากาศก็มีแต่ป่าสองข้างทางนะครับ ตอนนี้เรามาถึงอำเภอแวง จังหวัดนราธิวาสแล้วนะครับนะบรรยากาศในเมืองก็ ดูสวยงามไปดีนะครับนะดูสวยงามไปหมดเลยนะครับ ด่านก็มีน้อยนะครับอำเภอแว้งอำเภอสุขิรินทร์ด่านตรวจจะมีน้อยมากที่สุดนะครับนะ การเดินทางก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้นะ ซึ่งตอนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศที่ผมจะขับรถขึ้นไปที่ป่าฮารานะครับนะ ป่าฮาราบารานะครับของจังหวัดนราธิวาสนะ ก็คือเราต้องใช้ เส้นนี้ในการเดินทางขึ้นไปนะครับ ผ่านหมู่บ้านก่อน ผ่านหมู่บ้านผ่านชุมชนเล็กๆก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นป่าล้วน 100% เลย นะครับ สองข้างทางในชุมชนก็จะเป็นร้านค้าร้านขายของนะ บ้านพี่น้องมุสลิมซะส่วนใหญ่นะครับ ส่วนคนพุทธจะอยู่เป็นบางอำเภอนะ ส่วนคนไทยพุทธจะอยู่เป็นบางอำเภอ บางละพื้นที่นะครับ การสื่อสารใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ถ้าเราฟังไม่ออกไม่เป็นไรนะ เราก็พูดของเราไปเรื่อยๆ เพราะว่า บางคนเขาฟังไทยออก บางคนก็ฟังไทยไม่ออกนะครับ ตอนนี้เรามาถึงด่านแล้วนะครับนะ เดี๋ยวผมจะต้องวิ่งเส้น อำเภอแว้งสุไหงโกลก เพราะว่าผมจะไปที่ อำเภอสุขิริน เลยต้องใช้ เส้นทางนี้เป็นหลักนะครับ
ผ่านไปสุขีรินครับ ฮะ มาจากสุไหงปาดี แต่ผมมาครับ แย่แย่แย่คุณผู้ชม แย่มากเลย โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมติดอยู่บนเขาฮาบานนะครับผม เขาฮาลานนะครับ เป็นเขารอยต่อนราธิวาสและก็ยะลานะครับผมนะ ซึ่งวันนี้ฝนตกหนักมากคุณผู้ชมบนเขา ที่อยู่สูงกว่าน้ำทะเล 3,000 เมตรคุณผู้ชม โอ้ ไม่มีคนนะครับผมบนนี้นะ ผมยังลงไม่ถึงที ผมขับรถอยู่บนเขานี้2 ชั่วโมง 25 นาที ผมยังไม่ออกจากเขานี้ที คุณผู้ชมลองคิดดูนะครับผมว่ามันหนัก สากันเพียงไหนการอยู่บนเขาคนเดียว โอ้ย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 โอ้ โอ้ โอ้โห โอ้ตาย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 อันนี้ สูงจริงเขานี้โอ้โหสูงจริงๆครับโอ้โห โอ้โหดิบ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 เลย โอ้โห โอ้ยา ไอ้ยา ไปแล้วเว้ย ไปแล้วเว้ย ตอนนี้เราอยู่บนเขาฮาลานอยู่นะครับผม ซึ่งเรายังไม่ลงมาจากเขาทีนะครับคุณผู้ชม เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่ามันยังเหลือกี่กิโลจะถึงปากทางออกจากเขานี้นะ อยู่สูงมากและก็ไกลมาก แต่เรามาเจอน้ำตกลับๆบนเขาฮาลานกันคุณผู้ชม ผมเชื่อเลยว่าไม่มีใครมาที่นี่เนี่ย โอ้ย ห้ามเล่นน้ำ นี่เป็นน้ำตกเล็กๆบนเขาฮาลานคุณผู้ชม
I've got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that completes a whole part of me, an open wound scar to see. Everybody come here, gather round, welcome to the freak show, the best in town. What the hell's wrong with me? I don't get along with anybody, honestly. I've been living in my own head constantly, thoughts jumbled round, think I need a new lobotomy. Wait, all these thoughts are too negative. I don't wanna get lost in the sedative. Gotta show them what I got, I'm competitive. You know I'm about to go off, I won't let them win. I'll take a stab, I wanna chase a bag, I wanna weigh, I could change all the things I lack. I gotta face the facts, I got a taste in that. Got me obsessed with the rest, I got an itch to scratch.
If I could see my dreams, make things right. 'Cause I'll do anything to make what I want a reality. Don't let go. Don't let go. I'll make things right. 'Cause I'll do anything to make what I want.